หลังจากที่นักแสดงหนุ่มชื่อดังธีร์ วณิชนันทธาดาถูกแอบอ้างชื่อให้แฟนคลับโอนเงินเข้าบัญชีเพื่อซื้อโทรศัพท์มือถือ iPhone จำนวน 3 เครื่อง โดยคนที่แอบอ้างบอกว่ากำลังจะเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อไปร่วมงานเปิดตัว iPad 3 หากใครจะซื้อ iPhone ในราคาถูกก็สามารถฝากซื้อได้เป็นการติดต่อด้วยข้อความผ่าน BlackBerry อีกทั้งอัพสถานะและภาพโปรไฟล์ให้แฟนคลับหลงเชื่อซึ่งนักแสดงหนุ่มได้เข้าแจ้งความไว้ที่สน.สุทธิสารว่ามีผู้แอบอ้างเอาชื่อตนไปหลอกลวงแฟนคลับ
ครับก็จะเป็นน้องคนหนึ่งซึ่งไปแอบอ้างเป็นเราครับแล้วก็ไปหลอกให้น้องแฟนคลับของเราเนี่ยโอนเงิน ไปเข้าบัญชีเขาจำนวนเงินประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ
ในข้อหา
เพื่อซื้อ iPhone ครับเหมือนเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปงานเปิดตัวบอกว่าทีคือเขาเป็นตัวทีนะครับเขาบอกว่ากำลังจะเดินทางไปอเมริกาครับแล้วก็ไปงานเปิดตัว iPad กับจักรจันทร์ แล้วก็เอารูปทีตอนที่ถ่ายละครกับพี่จันเนี่ย เอาขึ้นเป็น status BB แต่ว่าอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลง
คือรู้ว่าอยู่ที่ระยอง
ใช่ครับอยู่ระยอง
รู้ได้ไง
เป็นผู้ชายครับเพราะใน Facebook เนี่ยบอกหมดเลยครับใช่ครับคือ
รู้ได้ไงมาจากในเฟซ
Facebook มันจะมีเหมือน location ที่เราโพสแต่ละครั้งแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอยู่ระยองเราล่าสุดเนี่ยทีก็เลยไปบอกในโพสต์ใน อันแฟนคลับว่า น้องคนที่ทำเนี่ยอันนี้คือหน้าน้องคนทำ
อืม
อันนี้คือรวมทั้งหมด
นายพุทธรักษ์หนันอุทาแฟนคลับที่ถูกหลอกลวงเล่าให้กับทีมข่าวฟังว่าชายคนดังกล่าวได้บอกให้รีบโอนเงินแต่หากไม่โอนก็จะปล่อยเครื่องให้คนอื่นจึงได้ตัดสินใจโอนเงินไปให้ครั้งแรก 10,000 บาทโดยโอนที่ตู้ ATM หน้าห้างสรรพสินค้าเซียรังสิตโอนครั้งที่ 2 13,000 บาทที่ตู้ ATM ตลาดยิ่งเจริญรวมเป็นเงิน 23,000 บาทผ่านบัญชีธนาคารออมสินชื่อบัญชีนางทิวาเทียนทอง
ก็คือมีคนในบีบีครับแอบอ้างว่าเป็นพิธีอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คือผมได้ พินคนเนี้ย
ครับ
มาได้ประมาณสัก4-5 เดือนแล้วครับผมก็คือก็มีกันติดต่อกันเรื่อยๆอะครับก็คือ
อืม
ผมคิดว่าพี่เขาเป็นดาราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าพี่เขาใช้
อืมอืม
รูปแล้วก็ชื่อของพี่ธีร์ครับขึ้นตลอดเลยใช่ขึ้นตลอดเลย
เหมือนกันเป๊ะเลย
พี่ได้ไปงานเปิดตัวใช่ไหมครับ
อืม
ไปกับใครเอ่ยเขาก็บอกว่าอ๋อไปกับพี่จักรจันทร์ครับเขาก็ได้เอารูปถ่ายคู่กับพี่จักรจันทร์ขึ้นก็คือเป็นรูปพี่ธีร์กับพี่จักรจันทร์นะครับ
อืม อืม อืม
แล้ว อีกประมาณสักวันหนึ่งผมก็เลยถามว่าเอ้ยพี่ช่วยเช็คราคา iPhone ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เออพอไปถึงพอจะไปอเมริกา
ว่า
ก็บอกให้เช็คราคาให้
ใช่ ใช่บอกเช็คราคาให้ผมหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าผมได้ยินข่าวมาว่า iPhone ที่นู่นมันถูก
อืม
เขาก็เลยอีกสักพักเขาบอกได้ครับเดี๋ยวพี่เช็คให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า199 เหรียญนะครับ
อื
เป็นเงินไทยก็ประมาณ 6,000 กว่าบาท รวมค่าภาษีนำเข้าต่อเครื่องก็ประมาณ 2,000
ก็เป็น8,000
ก็เป็น 8,000 ครับผม แล้วผมก็เลยปรึกษากับเพื่อนว่าเอาดีไหมอะไรเงี้ยผมก็ได้สั่งไป3เครื่องครับผมก็คือผมกะว่าจะสั่งให้แม่ผมเครื่องนึง แล้วก็
การสืบค้นข้อมูลในเบื้องต้นจากกลุ่มแฟนคลับทำให้รู้ว่าชายคนดังกล่าวเป็นหนุ่มวัยรุ่นอายุประมาณ 18-24 ปีพักอาศัยอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ด้านพันตำรวจโทอภิคมอภิชยนุกูลกิจพนักงานสอบสวนสบ3 สน.สุทธิสารบอกว่าในส่วนของการดำเนินคดีนั้นนายธีและนายพุทธรักษ์สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับชายคนดังกล่าวได้ว่าถูกฉ้อโกงและถูกแอบอ้างทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ความผิดที่มันเกี่ยวพันเนี่ยคือ ที่ตอนนี้ที่ปรากฏนะที่ชัดเจนคือรังเซียรังสิต น่าจะเป็นตรงที่คูคตสภ.คูคต กับตลาดยิ่งเจริญนี่น่าจะเป็นสายไหมสน.สายไหม ก็เป็น สองท้องที่อ่ะสภ.คูคตกับสน.สายไหม แต่ถ้าบอกว่าน้องเดย์อยู่รังสิตเนี่ยคูคตน่าจะสะดวก เพราะน้องเดย์อยู่รังสิตอยู่แล้ว น้องธีอ่ะจะต้องไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน ในคดีนู้นว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
นะ ถูกอ้างชื่อคือคนเนี้ยเขาจะผิดเรื่องฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น
อืม
คือเขาแสดงตนว่าเป็นเรา
ครับ
อย่างไรก็ตามได้ทำการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่านักแสดงหนุ่มได้เดินทางมาแสดงความบริสุทธิ์ใจและไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องดังกล่าว
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีของดารานักแสดงนะครับที่ถูกนำชื่อไปแอบอ้างในการสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือ iPhone ในราคาถูกนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการติดตามผู้ต้องสงสัยเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับสังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน